สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อโครเชต์ถักจากคอแยกสี่มุม ระบายพลิ้ว รหัสคลิปคือ MF124 EP นี้เป็น EP 4 ข้อมูลตั้งแต่ EP 1 EP 2 แล้วก็ EP 3 นะคะ การถักคอเสื้อจะสาธิตที่ EP 3 จะถักให้ดูแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 6 EP 2 เราจะมีการคำนวณขนาด คุณสามารถคำนวณขนาดตรงนี้นะคะ เป็นขนาดที่คุณต้องการได้ด้วยไหมและเข็มของคุณค่ะ พอเราถักออกมาได้ขนาดนี้นะ ลักษณะงานจะต้องแผ่ออก คุณดูริมนะคะ ริมมันจะไม่งอเข้าแบบนี้ งานจะแผ่ออกเท่ากันแบบนี้ค่ะ แล้วคอเสื้อที่เราเห็นตรงนี้ จะเป็นทรงที่เห็นก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรามาดูนะคะว่าเราถักได้จำนวนทั้งหมดกี่แถวลาย เวลาเรานับแถวลายนับจากคอออกมา ตอนนี้นะคะ ช่วงของแถวลายทั้งหมดทั้ง4ด้านจะเท่ากัน ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นด้านหน้า อันนี้แขนด้านขวา แขนด้านซ้าย ชิ้นนี้เป็นด้านหลัง คลิปที่ทำเนี่ยนะคะ เวลาจะถักอะไรจะบอกก่อนล่วงหน้า และบางอย่างที่สาธิตไปแล้ว คุณสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเดิมได้ เพราะวิธีการถักจะเหมือนกัน การนับลายนะคะ เราจะเริ่มนับ จากจุดข้างในออกมา 1แถวลายจะประกอบด้วย2แถว แถวแรกจะเป็นการถัก double crochet ตัวเดียว อีกแถวจะเป็นการถัก double crochet 5ตัว อย่างนี้เรานับ1ชุดนะคะ เวลานับทีละชุด ชุดที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แล้วก็14 ต้นแบบถักออกมาทั้งหมด14ลาย วัดเส้นทแยงมุม โจทย์ที่เราจะหานะคะ เส้นทแยงมุม เท่าไหร่ แขนเท่าไหร่ รอบอกเท่าไหร่ตอนนี้ เส้นทแยงมุมเวลาวัดอย่างนี้ค่ะ สี่มุมจะเท่ากันหมด เราวัดออกมาจากข้างใน มาถึงตรงมุมแหลมตัวนี้ วัดทาบ จับงานให้อยู่แนวระนาบนะคะ งานเวลาเราถักเสร็จนะ มันจะสามารถยืดหยุ่นได้ เราจับงาน แล้วเราก็วัด ของต้นแบบได้19นะคะ19เซน19ถ้ามันยืดออกมาก็จะได้ประมาณ 19.5 อันนี้คือเส้นทแยง ที่ถักออกมาชุดลายตรงนี้ถ้านับ14ชุดลายนะ แขนเสื้อ วัดจากมุมนี้ค่ะ ทาบจุดตรงกลางมาหาจุดนี้ แขนเสื้อตอนนี้ที่เราวัดได้คือ34เซน ตรงนี้นะคะ34เซน เราวัด ขนาดรอบอก ให้ดูภาพย่อกัน ดูภาพย่อน่าจะเข้าใจกว่า หลังจากที่เราได้ชิ้นงานออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วนะสิ่งที่เราจะต้องวัด เราวัดเส้นทะแยงมุมค่ะ วัดจากคอออกมาตรงมุมตรงนี้ ต้นแบบได้ 19.5 คุณจดไว้ก่อน วัดความกว้างของแขน จากมุมนี้นะคะมาหามุมนี้ได้34เซนเราก็ดูว่าแขน34เซนเนี่ยเราโอเคไหมโจทย์ตอนนี้คือแขนนะคะแล้วเราก็ดูว่าหน้าอก วัดจากมุมนี้ค่ะมาหามุมนี้ ตอนที่เราถักเส้นทะแยง 19.5 คุณได้หน้าอกเท่าไหร่ต้นแบบวัดจากมุมนี้นะคะถึงมุมนี้หน้าอกได้46เซน เราย้อนกลับไปดูโจทย์เรา รอบอกที่เราต้องการถักก็คือ100เซน100เซนหาร2ที่มันจะต้องหาร2เพราะว่า100เซนมันต้องแบ่งเป็น ด้านหน้า50ด้านหลัง50คือที่เราต้องการตอนนี้เราถักได้แค่46เราคำนวณด้านเดียวนะคะคำนวณด้านนี้ หน้าหรือหลังก็ได้เอา50ตั้งลบ46มันยังขาด4เซนนั่นแสดงว่าตอนที่เราเชื่อมต่อรักแร้เราจะต้องเพิ่มตรงนี้4เซน เราก็เอาตัวสายวัดเราเนี่ยค่ะไปวัดชิ้นงาน ว่า4เซนถ้าเราจะต้องเพิ่มมันจะต้องใช้กี่ช่วงลายนะคะ เราวัดออกมามันจะได้2ช่วงลายครึ่ง เวลาเราเชื่อมต่อใต้รักแร้ต้นแบบจะเชื่อมทั้งหมด3ชุดลาย1ลายใช้2ห่วงเป็นการคำนวณตั้งแต่เราเริ่มต้น ตัวนี้นะ ตอนที่อธิบายที่ EP 1 1ลายใช้2ห่วงเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเพิ่มใต้รักแร้ทั้งหมด6ลายเราจะเพิ่ม ถ้าเราต้องการเพิ่มใต้รักแร้3ลายเอา3คูณ2เราต้องเพิ่มทั้งหมด6ห่วงจดไว้ก่อน EP นี้สิ่งที่เราต้องการก็คือ เราต้องการถักให้คอด้านหลัง มันสูงขึ้นมานะคะเราเสื้อตัวนี้จะได้ใส่สบายๆด้านหลังจะได้ไม่โป๊ะ ต้นแบบจะถัก ด้านหลังสูงขึ้นมาทั้งหมด4ลาย4ลายประมาณ5แถว ความสูงของคอด้านหลังคุณก็สามารถปรับได้ตามชอบคุณต้องการให้คอมันหนุนขึ้นมาสูงขึ้นเยอะไหม สูงขึ้นกี่เซน2เซน3เซน4เซนหรือ5เซนนะคะต้นแบบต้องการถักสูงขึ้นมา4ลาย4ลายคือชุดลายนะคะ1 2 3 1 2 3 4 4ชุดลายคือตัวนี้ เราก็วัดทาบเลยค่ะ4ชุดลายมันจะประมาณกี่เซน วัดทาบมาแบบนี้1 2 3 4อย่างนี้นะ4ชุดลายก็ประมาณ4เซนครึ่งเกือบ5สิ่งที่เราสามารถปรับได้ทั้งหมดนะคะอันที่1เส้นทะแยงสำหรับรอบอกที่ใหญ่กว่า100เซนคุณสามารถถักเพิ่ม เวลาถักเพิ่มคุณก็ดูนะคะว่าเส้นนี้ถ้าเราถักเพิ่มสิ่งที่เราจะได้มารอบอกเราจะเพิ่มแขนเราจะกว้างขึ้นต้นแบบต้องการแขนตรงเนี้ย ประมาณไม่เกิน40เซน นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะถักดันหลังขึ้นมา 4 ลายมันจะประมาณ5เซน สิ่งที่เราจะได้ เส้นทะแยงด้านหลังตรงนี้จะยาวกว่าเส้นทะแยงด้านหน้า เส้นทะแยงด้านหลัง 19.5 มันบวกเข้าไปอีก5เซน เส้นด้านหลังจะได้ 24.5 เพื่อดันคอหลังขึ้นมา อันที่สองแขนเสื้อเดิม 34 เซนด้านหลังนะคะ มันจะเพิ่มขึ้นมาอีก5เซน 34 บวก 5 ก็ประมาณ 39 ตรงด้านหลัง ต้นแบบจะถักขนาดนี้นะคะ ถ้าคุณจะเพิ่ม วิธีเพิ่ม ถักตัวนี้เพิ่มค่ะ เส้นทะแยงแล้วคุณคำนวณเหมือนที่คำนวณให้ดู แผ่นที่คำนวณตัวอย่างตรงนี้นะคะ จะลงไว้ที่เว็บไซต์นะ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ สำหรับข้อมูลใน EP นี้นะคะ EP 4 จะสาธิตวิธีการถักเพิ่มด้านหลัง เวลาเราถักลายลายจะมีอยู่2แถวนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มถักลายแถวที่1 การถักจะเป็นการถักพลิกกลับ จุดนี้เป็นจุดที่เราเริ่มต้นและสิ้นสุดนะคะ ต่อจากฝั่งทางนี้มาจะเป็นแขน เราจะให้ด้านนี้นะคะ เป็นด้านหลัง ใส่ marker ไว้ แถวที่เราจะเริ่มถักพลิกกลับไปมานะคะ จะเป็นแถวที่1 เราจบงานตรงนี้ก่อน งานจะจบโดยการที่เราวนกลับมา ตรงนี้นะ ตอนที่เราเริ่มแค่3หลักนะคะ ถัก double crochet ลงไปอีก2หลัก จบงานเราจะให้ตรงนี้อยู่กลางค่ะ พันหัวเข็ม แทงลงไปตรงโซ่3ดึงห่วงออกมาแล้วรวบ พอรวบเสร็จแล้วนะ เอาหัวเข็มย้อนลงมาในช่อง ดึงห่วงขึ้นมา แล้วรวบ ถักโซ่อีก2ตัวแทน double crochet แถวที่เราจะถักพลิกกลับไปมาจะเริ่มที่แถวนี้ เราจะวนโซ่3ที่เราถักตรงนี้จะแทน double crochet นะ หลังจากนั้นเราจะพลิกกลับ งานจะถักพลิกกลับไปมา ต้นแบบจะถักทั้งหมด4ชุดลาย1ลายมันจะเริ่มด้วยแถวที่1ก่อน อันนี้เป็นด้านใน ดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะคะ คลิปตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนค่ะ ถ้าไหมมันกัดมือเราก็หาปอกนิ้วช่วย เริ่มนะ พอเราหมุนกลับมา งานเราจะต้องขึ้นตรงแบบนี้นะคะ เรามาดูว่าลายต่อไปที่เราจะถัก มันจะต้องเป็นแถวที่1 double crochet มันจะลงตรงนี้ พอเราถักโซ่3เสร็จแล้วนะคะ ถักโซ่อีก3เป็นโซ่6แล้วเราถัก single crochet ลงไปในช่อง โซ่3ถัก double crochet ลงไปตรงหลักที่3 ลายจะถักปกติ จุดที่ต้องระวังก็คือจุดเริ่มต้นกับสิ้นสุดทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งที่เริ่มกับฝั่งที่จบ ตรงนี้คุณก็ถักตามลาย ลายจะเป็นลายแถวที่หนึ่ง pattern คือ โซ่สาม single crochet และโซ่สาม double crochet ถ้าคุณถักมาถึงตรงนี้เราน่าจะจำลายได้แล้ว เพราะลายมันจะมีอยู่แค่สองแถว ถ้าใครที่เปิดคลิปแล้วมาเจอตรงนี้นะคะ ให้คุณย้อนกลับไปดูตั้งแต่ EP 1นะ คุณจะเข้าใจ ถ้าดูตั้งแต่ EP นี้ไป คุณจะงงนะคะ เราถักแบบนี้ไป วนไปถึงอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวจบงานให้ดู จุดที่เราเริ่มตรงนี้นะ มันจะเป็นโซ่หก โซ่สามจะแทน double crochet นะคะงานจะเป็นแบบนี้ โซ่สาม double crochet แล้วก็โซ่สามซิงเกิล เราถักวนมาจนมาถึงมุมอีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงกลางมันจะอยู่ตรงนี้นะ แถวนี้ โซ่สามซิงเกิล เราถักโซ่สามนะคะ แล้วเวลาจบพันหัวเข็มแทงลงตรงมุม มุมเราจะมี double crochet อยู่ห้าตัว แทงลงไปตรงกลาง ถัก double crochet ลายด้านข้างมันจะขึ้นตรงแบบนี้ แถวที่หนึ่งจบแบบนี้ ต่อไปเป็นแถวที่สองค่ะ เราหมุนงานกลับมาด้านโชว์งาน ด้านโชว์งานจะเป็นการถักลายที่เป็น double crochet ห้าตัวแบบนี้ เวลาเราถักให้ระวังนะคะ ด้านโชว์งานจะต้องถักห้าตัว ด้านที่เป็นถักด้านผิด จะถักลายโซ่สามซิงเกิลโซ่สาม double พอมันถักวนกลับมา เรามาดูลาย ลายของแถวที่สอง มันจะต้องถัก double crochet ลงไปตรงนี้นะคะสองตัว ตัวที่สามลงหลักนี้ ตัวที่สี่กับที่ห้าลงตรงนี้ เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะขึ้นตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นด้วยลายโซ่สามแทน double crochet หลักแรก แล้วเราก็ถัก double crochet ลงไปอีกสองตัว มันจะเป็นครึ่งหนึ่งของลาย แบบนี้ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถักตามลายค่ะ ลายเราจะมีอยู่แค่นี้นะคะ เราจะถักจำนวนตามที่เราชอบเลยค่ะ เราชอบให้คอมันสูงขึ้นมา เราก็สามารถกำหนดได้ว่าเราจะถักกี่ช่วงลาย ต้นแบบจะถักขึ้นมาสี่ช่วงลาย สี่ช่วงลายดูแบบไหน แบบนี้ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สอง ชุดที่สาม ชุดที่สี่นะคะ จะสูงขึ้นมาประมาณ5 เซน ลายก็จะมีแถวที่หนึ่งกับแถวที่สอง อันนี้เป็นแถวที่สอง ถักตามลายไปค่ะ โซ่หนึ่ง double crochet สองตัวลงไปในช่อง ตัวที่3อยู่ตรงหลัก4กับ5ในช่อง คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อนคุณดูให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถัก ถ้าเพิ่งจะเริ่มถักนะคะแล้วมาดูที่ EP 4คุณจะถักต่อไม่ได้เพราะคุณจะไม่รู้ว่าวิธีคำนวณเริ่มยังไงและวิธีนับลายนับแบบไหนแนะนำให้คุณย้อนกลับไปดูตั้งแต่ EP 1ค่ะเราสอนคุณตั้งแต่เตรียมตัวก่อนถัก EP 2จะเป็นการคำนวณคอเสื้อนะคะคุณจะรู้ขั้นตอนการถักเสื้อตัวนี้ทีละขั้นตอน ถ้าคุณดูคลิปแล้วนะคะแล้วคุณอยากได้รับการแจ้งเตือนที่ YouTube คุณกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพราะบางคนไม่กดกระดิ่ง แล้วเวลาลงคลิป YouTube อะค่ะมันจะไม่เตือน ถ้าคุณกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมันจะเตือนที่ระบบค่ะ แล้วคุณจะเห็นที่หน้าจอว่าคลิปมีลงใหม่ คุณจะได้ชมคลิปก่อนใครนะ ตอนนี้คุณก็ถักไป ไปถึงมุมอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวจบงานแถวที่2ให้ดู พอเราถักวนมาถึงอีกข้างหนึ่งนะคะเวลาจบงานโซ่หนึ่ง แล้วในช่องโซ่ตรงนี้ เราถัก double crochet ลงไป2ตัว ตัวสุดท้าย แทงลงไปตรงโซ่3โซ่ตรงนี้นะ1 2 3เพื่อปรับให้มุมตัวนี้เป็นเส้นตรง1ลายจะมีอยู่2แถว แถวที่1กับแถวที่2ถ้าเราต้องการถักทั้งหมด4ลายเราจะถักเหมือนเดิมนะคะความสูงก็จะประมาณนี้ ต่อไปเป็นแถวที่1ก็จะถักเหมือนเดิมกับข้างล่าง ขึ้นด้วยโซ่3ก่อน พอขึ้นโซ่3เสร็จแล้วเราหมุนกลับมาเป็นงานด้านในด้านผิด ถักโซ่3อีกครั้งหนึ่ง โซ่3กับโซ่3เป็นโซ่6แล้วถัก single crochet แถวที่1จะเป็นโซ่3ซิงเกิลกับโซ่3 double double crochet จะลงตรงหลักที่3โซ่3ซิงเกิล โซ่3 double crochet โซ่3 single crochet เราถักแบบนี้นะคะความสูงตามต้องการของต้นแบบจะถักออกมาทั้งหมด4ชุดเราจบงานนะ พอเราถักโซ่1เสร็จแล้วในช่องโซ่ตรงนี้เราจะถัก double crochet ทั้งหมด3ตัวโดยที่2ตัวเนี่ยมันจะลงที่ช่องโซ่ ตัวที่3แทงลงไปตรงโซ่3นะคะงานถึงจะเป็นเส้นตรงสวย แล้วเวลาเราขึ้นแถวต่อไปมันจะขึ้นต่อจากตัวนี้ขึ้นไปเลยของต้นแบบจะถักขึ้นมา4ชุดลาย เวลานับชุดลายนะ1 2 3แล้วก็4นับที่ตัวทึบก็ได้ แล้วเราก็เอาสายวัดลองวัดดู ว่าถ้าเราถัก4ชุดลายมันสูงเท่าไหร่ วัดจากแถวที่1นะสูงขึ้นมาเสื้อตัวนี้เวลาเราถักเวลารีดนะมันจะยืดได้นิดหน่อยเวลาเราวัดเราก็ดึงยืดนิดนึงเนี่ยค่ะจะได้ประมาณ5 เซน ความสูงตรงนี้มันจะดันให้คอด้านหลังสูงขึ้นคุณสามารถปรับได้ตามชอบถ้าชอบต่ำกว่านี้ก็ถักแค่2แถวชอบสูงกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้ทุกอย่างคุณปรับได้หมด ถ้าคุณถักเพิ่มขึ้นสิ่งที่จะเพิ่มมาก็คือวงแขนด้านหลังจะเพิ่มขึ้นเหมือนตอนที่อธิบายตรงต้นคลิปค่ะ EP ต่อไปนะคะเราจะมาเชื่อมต่อรักแร้ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้คุณสามารถอ่านได้ตรงใต้คลิปวิดีโอนะคะจะมีเขียนแนะนำไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด